กระบะ Hilux Revo ค่ะ ตู้ทึบ ค่อนข้างรัดกุมค่ะ ชัดเจน และคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่าเราขายเอง ดูจากรีวิวด้วยเนาะหนึ่งดูจากรีวิวแล้วก็สองมันค่อนข้างมั่นใจ ในเรื่องของตัวเอกสาร และความน่าจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เราซื้อขายเอง บริการดีค่ะ แนะนำดีค่ะ
รถ Fortuner ค่ะ ก็สัญญารัดกุมค่ะ ก็คือมีความปลอดภัยให้กับทางคนขายกับเราด้วยใช่ ก็คือติดตามเพจอันนี้อยู่นานแล้ว แล้วก็คือเรามองว่าในเพจที่ทำในทุกๆเคสอะค่ะ ก็คือมีการทำสัญญารอบคอบเนาะไม่ว่าจะแบบว่ารถถูกขายไปแล้วก็มีการติดตามดูแลลูกค้าดีค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำที่ทางเพจ ดูแลดีค่ะ แนะนำทุกสัญญาบอกรายละเอียดในสัญญาครบถ้วนค่ะ
ยาริสเอทีฟ2018 ครับ
ถูกกฎหมายค่ะ แล้วก็เชื่อถือได้ แล้วก็สามารถติดตามได้ค่ะ
ค่อนข้างรัดกุมดีครับ แล้วก็ทั้งส่วนของคนขายและคนซื้อเลย ดีครับ ให้คำแนะนำดีครับ แล้วก็ให้คำตอบดีมาก ตามกลุ่มพูดถึงกันเยอะครับ
พอใจมากครับบริการดีครับดีครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็ปลอดภัยด้วยครับ
น้องเขาเขียนได้รัดกุมนะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรเขาก็ตอบข้อสงสัยเราได้ เพราะบางทีเราไม่ได้ทำกฎหมายโดยตรงเนาะ เราก็อาจจะมีข้อสงสัยในเงี้ยเขาก็ตอบได้ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะดีดีดูแล้วมีความน่าเชื่อถือ เพราะจริง ๆ ก็กลัวเพจมันก็มีอย่างที่รู้ว่ามันมีแค่ซื้อของเล็ก ๆ มันก็มีเนาะเราพี่ดูแล้วมันมีความน่าเชื่อถือแล้วพอมาหน้างานจริงก็มีขั้นตอนให้เรามั่นใจได้ค่ะ
รัดกุมดีครับ ดีครับว่องไวดีรวดเร็วด้วยครับ
บริการดีค่ะ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดก็มารับถึงที่เลย <laughs> ก็ดูจากรีวิวหน้าเพจนะคะก็ มีคนรีวิวเยอะแล้วก็เชื่อถือได้ค่ะ
ก็รัดกุมอะค่ะ ดีค่ะ ติดตามในเพจ Facebook มานานแล้วค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในทีมงานนะคะ
ครบถ้วนรัดกุมดีครับ ดูแลดีครับ เป็นกันเองครับ ดูรีวิวจากทางเพจแล้วน่าเชื่อถือ
รัดกุมค่ะ ก็บริการดีค่ะ บริการถึงที่เลย ดูจากรีวิวแล้วก็ดูจากในเพจเชื่อถือได้ค่ะ
รัดกุมดีค่ะ ประมาณ 3-4 คันแล้วค่ะ โอเคค่ะ นัดก็คือทันทีเลย ไม่รอนาน <laughs> ของพี่อยู่ที่เนี่ยประมาณ 3-4 คันแล้วปลอดภัยทุกคัน ยังไม่ได้มีคันไหนที่รู้สึกว่าเสี่ยงหรืออันตรายค่ะ
ค่อนข้างรัดกุมค่ะ ชัดเจน ปลอดภัยกว่าเราขายเอง บริการดีค่ะ แนะนำดีค่ะ ดูจากรีวิวด้วย